หอยอันนี้ น้องคุยกินกับตำบักหุ่งบัดนี้มื้อเจ้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนค่ะ ทางฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็ทางต่างประเทศมาค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้พามากินบักหอยพี่น้อง หอยเฮลิคอปเตอร์ว่าซั่น บ้านเฮาเอิ้นหอยอิหยังค่ะมื้อเจ้าค่ะเนี่ย ซื้อมากิโลหนึ่งค่ะ กิโลละ 20 ริงกิต 20 กว่าริงกิตค่ะ ประมาณ 200 กว่าบาท 200 บาทอะ ตีเป็นเงินไทย 200 บาท มื้อนี้เพิ่นบอกว่าเอาไม้ใหญ่ๆ มาเอื้อย มันก็สิจิ้มออกซั่น ไปเอาไม้ลูกชิ้นมาเลยเด้อมื้อเจ้า กินกับตำบักหุ่งค่ะ ตำบักหุ่งนี่บ่ได้ตำเอง ตำบักหุ่งซื้อมา นึ่งหอยนึ่งเองค่ะ หอยนึ่งเองล้างเอง เพิ่นว่าเอาไม้อันใหญ่ๆ มาเอื้อยว่าซั่นว่า น่ะ เห็นบ่ จกออกง่ายเนาะค่ะเนาะ เบิ่ง หอยอันนี้ <laughs> หอยเฮลิคอปเตอร์ว่าซั่นเพิ่นว่า เดี๋ยวพี่น้องคุยกินกับตำบักหุ่งบัดนี้มื้อเจ้าค่ะ ตำบักหุ่งซื้อมา เพิ่นก็ตำดีใช่ปะ ปานกินอยู่นาแหมพี่น้อง ปานต้มบักหอย ต้มหอยจูบ เฮ็ดจั่งใดบัดนี้ <laughs> อี มานั่งจิ้มหอยให้หมู่เบิ่งแล้วบัดนี้ สิตัดออกเด้อพี่น้องเด้อ ต้นคลิปเด้อ อันที่จิ้มบ่ได้ คล้ายหอยจูบอยู่ค่ะพี่น้องเนี่ย
ไม้นี่ไม่ดีใช่ไหม นี่ ไม่ได้
เออ แกะมาวางเลย
เข้าไปข้างใน ข้างในข้างใน
เราถอดไม้ออกยังกว่า ถ้าแกะออกมาเธอไม่ต้องเอาไม้ออก แกะบ่ได้อีหลีแหมพี่น้อง มันแกะยาก
ก็ได้มั้ง
เออ วางไว้ตรงนี้ค่ะ
อันนี้คนออกมาก็ได้อยู่ เมื่อกี้ก็คนคิดไม่มี ไม่มีก็คนอยู่ที่ข้างใน
คนอยู่ข้างใน คนมันกี่ชื่อ
อ่ะ
ค่ะ แมวเสียบไปค่ะ ไอ้แมวแล้วคือเสียบได้บ่เนี่ยค่ะ เอา คันมันเหมือนหอยที่ไทยอะแมว หอยจูบที่ไทย หอยขม เสียงหาวข้างนะพี่น้อง เล่นเกม แล้วก็ใจหายให้เกม แล้วก็ถืกพ่อด่า
ได้คน ข้างในมันติดอะ ดู คนจะตอนเนี้ย
เป็นจั่งใดก็หัวหน้า ใครมีประสบการณ์ที่เคยกินนะคะพี่น้องค่ะ แนะนำเลยเด้อค่ะเด้อ ซุมที่มันแกะบ่ได้นี่เฮ็ดจั่งใด ไปทุบออกบ่ ทุบไปคือจั่งเขาเจ้าอ่อม บ้านเฮาก็ทุบดากเนาะพี่น้องเนาะ ทุบดาก ดูดโลด ดูดดากมันนะ นี่อันไอ้แมวแกะไว้ให้ ไม้จิ้มฟันถึงได้ใช่ไหมแมว
ใช่แล้ว ถ้าคนแกะได้ก็แกะได้ แกะไม่ได้คนก็เหมือนกัน ที่ข้างในออกไม่ได้ ติดที่ข้างใน ใช่ไหม
ไม่ คิดว่าไม้มันต้องล้วนๆ ใช่ไหม ไม้อันนี้มันใหญ่โพดค่ะ มันบ่อ่อนไปนำมันโตหอย นำฮูหอย คันกินกับแจ่วก็แซ่บ ตำบักหุ่งแซ่บอยู่ ชื่อจริงๆ คนชื่อว่าอะไรผัว
เฮลิคอปเตอร์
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 ใช่เหรอ
ใช่ คนอื่นเขาเรียกเฮลิคอปเตอร์
เฮลิคอปเตอร์
ไม่มีชื่ออื่นแล้วเหรอ
มีเลยแต่ไม่รู้ชื่อ
อ๋อ ไอ้แม่ว่ามันมีชื่ออื่นอยู่ค่ะ แต่ว่าบ่รู้จักชื่อว่าซั่น
มันชื่อเฮลิคอปเตอร์
เพิ่นก็เลยตั้งให้ว่าเฮลิคอปเตอร์
เฮลิคอปเตอร์ไปกิน ไปกินเฮลิคอปเตอร์ได้แล้ว
คนสดเนาะ คนก็เลยออกยาก
ทำสุกไปใช่ไหม คนเข้าไปข้างใน
ไม่ ก็นึ่งแป๊บเดียว
จะกินเฮลิคอปเตอร์หวานจี
กินก็บ่ได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย หัวผุดออกมาเลยพี่น้อง แต่ว่ามันขาดบัดนี้ เฮ็ดหัวมันขาด
เฮลิคอปเตอร์
เสียงไอ้หาวข้าง
เอ้า เสียเอาค่ะ ทำไมไทยเสีย เอาค่ะ เสียเอาค่ะ
ส้มตำหมดแล้ว ไอ้แม่กับหัว
ออกไม่ได้
ไม่เป็นไร พอแล้ว พอแล้วแม่ ส้มตำหมดแล้ว
นี่มีสองตัว ได้ครับ
ฮะ
ตัวนี้ได้
หาวข้างครับ ไม่เอาเช้าครับ ไอ้แม่ว่าอยากกะแกะออกบัดนี้ คร้านแล้วซั่น ไปแล้ว แฮ่งสิเซาแฮ่งแซ่บเลย เอ้า มันหมดแท้พี่น้อง ยังตัวเดียวอ่ะ แซ่บบ่ แซ่บค่ะ จิ้มบ่ได้ มันเข้าไง ไปแล้วค่ะพ่อพี่น้องคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามาสนับสนุนทุกๆช่องทางนะคะพี่น้อง หอยหยังเจ้ากินน่ะ เขาเอิ้นเฮลิคอปเตอร์ค่ะพี่น้อง ชื่ออีหลีมันบ่รู้ว่าชื่อว่าหยัง บ้านเฮาเอิ้นว่าหอยหยังเด้อค่ะเด้อ ใครรู้จักคอมเมนต์ให้ทีนะคะ นั่นล่ะพี่น้อง ฝากแฟนเพจ Facebook Wern Woei Family แล้วก็ช่อง YouTube เฮานำเด้อค่ะเด้อ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นำค่ะพี่น้องคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย ถูกหวยรางวัลที่ 1 หมดสู่คู่สู่คนค่ะ ไปแล้ว พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ แซ่บค่ะพี่น้อง ตำบักหุ่งมันซื้อมา อันตำบ่ทัน ข้าวล้างหอยหนึ่งหอย ไอ้แม่ออกไปซื้อแนวกินพอดี เลยบอกว่าซื้อบักหุ่งมานำ ตำบักหุ่งมานำ ก็แซ่บค่ะ เกลี้ยงไม่ได้ ไปแล้วค่ะ